ฮะ เพื่อขับรถเพื่อนั่งรถสีขาวมาเป็นบ่ จกจกให้เราตัว ขี่รถอัน โจน่ะขี่มาจากบ้านโคกมันบ่อยู่ข้างบ้านลุงหนวดพะนะโจอ่ะขี่จนแอบจนแอบติดบ้านลุงหนวดละแม่หักรถมาเลนจนเนาะจนเกือบตำ รถคน
เริ่มสุกแล้วพี่น้อง มาเพชรกบพี่น้องโอ้ใส่ใบกะเพรานี่พี่น้อง สุดจัดพี่น้อง ใบกะเพราดิพี่น้องใส่เยอะๆไปเลย เดี๋ยวนี้ต้องเด็ดพี่น้อง ก็แซ่บ โอ้ กล้องใส่เกินวะ ต้มไก่ครับมันนี้ ต้มไก่ต้มไก่ ไงนี่
ของแท้บ่
คนทอดปลาไม่เค็มได้บ่
พูดปลารสปลารส
โอ้หอดปลารดเนาะปลารดประหลาดเนาะ
เออ มาเด้อมากินนะ
อืม
มาจัด
เอาเกียบเอาเกียบเอาไปหิวข้าวด้วยเนี่ย
นี่พี่น้อง
เอาคือมานั่งจ้องกันเลยหมูไปใส่เบิดนี้
สู กิน ได้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแม่อันนั้นไม่
เตรียมเครื่องหมอน้อยพี่น้องเคยกินว่าหมอน้อย
เจ้าเดียวกันมาเป็นยังไง
บ่เป็นหยัง นี่น้ำยาหมอน้อยพี่น้อง เหมือนใบยานางนั่นแหละ โอ้อันนี้เครื่องพี่น้อง
น้ำปลา
ปนปลาปลาดุกอย่างดีเด้อพี่น้องก็ไปให้ปลาดุกให้เบิ่งหัวหอยพี่น้องลองดูดิ โอ้สดโกดโกดเลยนะครับ โอ้
ปลาซิวแก้วจ้า
หนาปลาพี่น้องหนาปลาโอ้
แล้วก็ลงไปตองเพิ่นท้ายกล่อง
ใบตองคือใบตองหวานคือใบตองหวาน
โอ้หนาใบตองหอมหอมโอ้หนาใบตองอย่างดีพี่น้องมึงดูนี่ เนาะ หนาปลาซิวแก้ว ใบตองหอมหอมพี่น้อง เตรียมจ้ำน้ำกันเลยครับพี่น้อง หมอน้อยพี่น้อง
เอาสำเร็จอย่างเดียวละเป็นตอนหัวหนุ่ม
ยาเย็นอย่างดีเลยพี่น้อง มีหัวหอยมีหยังพร้อมหมอหมอน้อยครับมานี่กินหมอน้อยครับ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นว่าจังไดนี่ หมอน้อยหมอใหญ่ๆครับพี่น้อง
หมอน้อยภาษาไทยเขาว่าอย่างหมอน้อย
คุณนะ
ภาษาไทยเขาว่าอย่างหมอน้อย
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอย่างมุดล่ะหมอน้อย นี่ครับ นาปลาน้อยนะครับ นี่พี่น้อง นา ปลาซิ่วแก้วครับอันนี้ปิ้งปลาตะเพียนครับพี่น้อง
มีสี่ขีดก็สิว่า อาหารประจำแต่ละมื้อของคนอีสาน ปะโถ
อาหารหลักอาหารหลัก
อาหารหลัก
ขาดไม่ได้คือส้มตำพี่น้อง
อย่าให้จานความ
อืมความหลงนี่เรียบร้อยแล้วจีเตอร์
ความ
อืม
เอา พี่น้องเอ้ยปูดองก็สิได้จ้ำ ชึบ ปาดมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ น้ำลายไหลน้ำลายไหล แซ่บ
กินเขาวน้ำกันพี่น้องอืมส้มตำปูดอง ปิ้งปลาตะเพียน หัวน้อยต้มหัวปลาขาว กุ้งพี่น้อง แซ่บพี่น้องมามาจำน้ำกันพี่น้องโอ้กล้วยอีกแล้วพี่น้อง โอ้โคกอีกแล้วเมนูตำกล้วยอีกแล้วพี่น้อง กินกับใบ ขี้ตาเลยพี่น้อง ตำกล้วยตำกล้วย เมนูปลาพี่น้องกับสิ้นหลอดเนื้อแดดเดียวทำเองครับ กับปิ้งปลาเค็งแม่ใหญ่ๆ กับปลาหลดพี่น้องพี่น้องได้กินเขาเนาะมื้อนี้เนาะ กินปิ้งปลาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ต้มปูครับปูตัวนี้พี่น้อง ปูตัวใหญ่มากพี่น้องเลย